ก็คือน้องรีวายนะครับก็เลยเดินตามเข้าไปนะที่ห้องน้ำชายของโรงพยาบาลของสภ.เมืองชัยภูมินะฮะ ในห้องน้ำเนี่ยปรากฏว่ามีบรรดาลูกน้องของผอ.เนี่ยมากันหลายคนนะฮะ นี่
อย่าพี่อย่า
แล้วเอานมเปรี้ยวมาให้ดูดเพิ่มอีก นี่ฮะ
ค่ะ
ผอ.ก็นะปัสสาวะด้วยนะ ดื่มน้ำดื่มนมเปรี้ยวอะไรในห้องน้ำอีกนะครับ นี้พอนักข่าวเข้ามาก่อนก็ยังไม่ทันหมดขวดเลยฮะ ก็เลยวางทิ้งเอาไว้ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมให้แกกินนมเปรี้ยวไงเมื่อกี้แกกินนมเปรี้ยว
อ๋อผมไม่รู้ก็แล้ว
แล้วทำไม
จะพาผมได้ไง
ผอครับบริสุทธิ์ใจดีกว่าผมว่าง่ายกว่าผอบริสุทธิ์ใจดีกว่าเนาะผมว่าง่ายกว่า
ไม่ใช่ไม่นะแค่กินนมเปรี้ยวกับน้ำเป็นไรอ่ะ
ไม่แกยังไม่ได้เป่าแอลกอฮอล์
ไม่ได้ฟังผมก่อนนะก็เขาไม่ถูกตัดสินว่าเป็นอะไรนี่เหรอ
ใช่ครับแต่ขอให้ลองเป่าแอลกอฮอล์ก่อนเมื่อกี้ผมบอกคือลองเป่าแอลกอฮอล์ก่อน
ไม่ทำแบบนี้
ผมทำอะไรพี่ผมไม่ทำอะไรนะ
ไม่ใช่พ่อผมไง
ผมไม่ได้ทำพ่อพี่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเอานมให้
ผมนั่งคุยเลย
ก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะ แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยที่ยืนคุยกับน้องรีวายนักข่าวอมรินทร์เนี่ยเขาบอกทำไมดื่มนมเปรี้ยวกับดื่มน้ำแล้วมันจะเป็นอะไร
ค่ะ คนก็เลยแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะนะพี่อุ๋ยตั้งแต่มีข่าวเนี้ย ตั้งคำถามกันว่าดื่มนมเปรี้ยวมันช่วยอะไรมันช่วยให้เป่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วมันไม่ขึ้นหรือยังไง
ถึงต้องประวิงเวลาแล้วให้มาดื่มกันก่อน
ค่ะ
น้องนักข่าวก็บอกอ๋อก็ดื่มได้มันก็ไม่ได้เป็นไรหรอกแต่ก็ไปเป่าก่อน เป่าแล้วจะดื่มเท่าไหร่จะดื่มเป็นลังอะไรไม่มีใครว่า
ค่ะ
คือตามข้อมูลทางแพทย์บอกว่ามันก็ช่วยไม่ได้หรอก
มันไม่เกี่ยวค่ะแต่มันเหมือนมีแบบ
แต่มันจะ มี
fake news ออกมา
คือมันจะอาจจะมีบ้างก็อย่างเช่นเป็นสิ่งรบกวนในช่องปาก
อืม
เวลาคุณไปเป่าแอลกอฮอล์มันก็จะ มีอะไรรบกวนบ้างแต่มันไม่ได้ว่าทำให้ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของคุณเนี่ยมันลดน้อยถอยไป
ค่ะ
นี่เขาบอกก็ทำไมก็ดื่มนมเปรี้ยวกับดื่มน้ำมันจะเป็นอะไร
ใช่ครับแต่ขอให้ลองเป่าแอลกอฮอล์ก่อน
ตำรวจก็ยังไม่ได้ตัดสินอะไรไม่ใช่เหรอ
คือไม่ได้เป็นอะไรแต่มันเสียเวลาไงคะกว่าจะไปเป่าอะค่ะ
นักข่าวก็เลยบอก
ประวิงเวลาหรือเปล่า
ถ้าเกิดบริสุทธิ์ใจคุณก็เป่าเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วคุณไม่ได้เพื่อความบริสุทธิ์ใจคุณก็เป่าเลย แล้วเดี๋ยวจะดื่มเท่าไหร่ก็บอก
ค่ะ
นั่งดื่มนอนดื่มอะไรไปเลยเป็นลังก็ได้ สุดท้ายก็ยังไม่เป่านะฮะ ตั้งแต่ ที่เกิดเหตุ4 ทุ่มหน่อยๆมาถึงโรงพักสภ.เมืองชลบุรี5 ทุ่มนะครับ จนนู่นนะฮะ ตำรวจเนี่ย ให้เป่าเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเนี่ยตำรวจเอาเครื่องมาให้เป่าตอนเที่ยงคืนครึ่ง พอเอามาถึงอุปสรรคมีอีกไอ้เครื่องเป่าที่มีอยู่ ใช้ไม่ได้อีกนะฮะ มันมีปัญหาอีกนะครับต้องเอาไปเปลี่ยนไปเอาเครื่องจากป้อมตำรวจที่อยู่แถวสภ.เมืองชัยภูมิมาแทน
อันนี้พังเลยเจ๊ พังที่ไหนพี่ ฮะมันพังโดนบันไดแล้วพี่ ฮะ อันนี้พังเลยเจ๊ อยู่สพใกล้ๆกับผมมีเลย
จังหวะเดี๋ยวไปหามึงอีกก่อนครับ
เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะ
มันพังโดนบันไดแล้วพี่
เอาจะให้เป่าจะให้เป่า
ฮะ
บอกเครื่องมันไม่ได้พังหรอก
อันนี้พังเลยเจ๊
มันไม่ดี
อ้าว
เลยต้องไปหาเปลี่ยนที่ป้อมตำรวจแถวนั้น
ค่ะ
สรุปนะฮะก็กลับมาตอนตีหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้เครื่องเป่าแอลกอฮอล์มานะครับ ทีนี้ก็ได้เป่าจริงสักทีหนึ่งนะฮะก็ใช้เวลาไป3 ชั่วโมงได้
อื ม
ผลการเป่าออกมาครั้งแรกเนี่ย ปูดขึ้นมาเลยเนี่ย119มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ขนาด
ขนาดผ่านไป 3 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะพี่อุ๋ย
เว้นไป 3 ชั่วโมงกว่า
ขนาดนมเปรี้ยวน้ำดื่มอะไรเยอะแยะไปปัสสาวะอะไรแล้วด้วย
ไม่ใช่ ไม่รวมน้ำนมเปรี้ยวกับน้ำดื่มอีกโอ้โหนี่ฮะแต่เอ้าเจออุปสรรคอีก เครื่องนี้เนี่ยแม่วันเวลามันไม่ตรงกับวันเวลาจริง เห็นไหมมันไปขึ้นนู่นอ่ะ28 เดือน 3อ่ะ <laughs> ก็เลยต้อง ให้เป่าอีกทีนึงตำรวจบอกอ๋อเครื่องนี้เขาเอาไปใช้ตั้งแต่สงกรานต์ก็คือช่วง 14-16 เมษา แต่ไปดูเอกสารการเบิกเครื่องไปใช้เนี่ยมันใช้ตั้งแต่20 มีนา ไม่ใช่สงกรานต์ไม่เป็นไรตำรวจบอกอ่ะก็ให้เป่าอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้ก็ไปตีหนึ่งครึ่งเลย
อืม
กว่าจะได้เป่าอีกครั้งหนึ่งนะผลที่ออกมาก็เหลือ107มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ลดไป 12% นะครับแต่ยังไงก็เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อยู่ดีนะครับ วันที่กับเวลามันก็ยังไม่ตรงกับวันที่เป่าจริงอยู่ดีนะฮะ แต่เห็นทางตำรวจเขาบอกว่า
แล้วจะต้องใช้อันไหนคะเวลาไปประกอบสำนวนคดี
ตำรวจบอกไม่มีผลกับสำนวนคดี
อืม เพราะมันเกินอยู่ดีเกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกิน50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แต่ว่า แหม มันจะ ยึดเขาจะมาอ้างไหมว่าโอ๊ยวันเวลาไม่ตรงไม่ใช่ของผม แต่ตำรวจบอกหลักฐานมันเยอะเนี่ย
อืม
ภาพข่าวจากสื่อมวลชนต่างๆ มีผลตรวจเลือดอีกนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาต่ออีกทีนึง เดี๋ยวค่อยมาคุยอีกทีนึงก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เพื่อนเยอะ
ค่ะ อืม
ที่โรงพักเพื่อนมากันเยอะนะครับ เดี๋ยวมาผู้ชมครับตามข่าวกันต่อนะฮะเรื่องของผอ.โรงพยาบาลที่เมาแล้วขับนะฮะขับรถชน ช่างภาพนะฮะบาดเจ็บไป2คนที่ชัยภูมินะครับ หลังจากที่ตรวจวัดเป่าแอลกอฮอล์ที่โรงพักเมื่อคืนนี้เนี่ย2รอบแน่นอนฮะ เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ พอเป่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็มีการเดินออกมาจากห้องสอบสวนกัน แล้วมีการพูดคุยกันอยู่ที่หน้าห้องก็มีผอ.
โรงพยาบาลนะฮะผอ.โรงพยาบาลหนองบัวแดงนะฮะแล้วก็มีไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเพราะว่าช่างภาพเราบาดเจ็บนะครับ มีน้องอธิวัฒน์เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดชัยภูมิด้วยนะครับ ซึ่งผอ.ก็ยอมรับว่าเมานะฮะแล้วก็ยินดีที่จะชดใช้เยียวยารับผิดชอบทุกอย่างนะครับผอ.ท่านก็คุยพูดคุยโอเคดีนะฮะไม่ได้ปฏิเสธอะไรในที่เกิดเหตุก็ยอมรับอยู่แล้วว่าตัวเองเมานะครับ
อืม ใช่ค่ะ
แต่อยู่ๆเพื่อนผอ.มาฮะ เดินปรีเข้ามาในวง มาถึงแล้วก็โวยวายแทนเลยโวยวายแทนผอ.เลยเพื่อนบอกโอ้โหนี่นักข่าวนี่ทำเหมือนกับว่าผอ.โรงพยาบาลหนองบัวแดงเนี่ยเป็นฆาตกรเลยนะ บอกทำไมไม่ดูที่เจตนาบ้างนี่ทำเหมือนกับว่าเขาเป็นฆาตกร
อย่าเรื่องมากถ้าเรื่องมากผมจะไม่คุยอ่ะ แกดีนะพี่ ผมนี่ใจเย็นสุดอย่าขอร้องถ้าจะพูดยาวนะมันจะยาว
ใช่คลิปนี้เหรอ อันนี้มันไม่ใช่ที่คุยที่เขาบอกอะไรนะฆาตกรอะไรใช่ไหม อันนี้คือผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราใช่ไหม ที่ ชัยภูมิแล้วก็ไกด์ธนกรนะครับ อ้าวฟ้าใสไหนดูหน่อยสิคือยังไงเสียงเนี่ยใช่หรือเปล่าวันนี้ มีการตั้งข้อสังเกตนะครับเกี่ยวกับการทำงานของตำรวจนะฮะว่ากระบวนการมันล่าช้าหรือไม่อย่างไรนะครับ มันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเคสอื่นอย่างเวลาจับคนเมา แล้วขับก็เห็นส่งสารเลย หรือถ้าเกิดต้องส่งสารวันรุ่งขึ้นก็คุมตัวที่โรงพักนะฮะไม่ได้ให้กลับบ้าน แต่ทำไมผอ.ถึงได้กลับไปก่อน
ค่ะ
แล้วยังไม่ได้ส่งสารในวันนี้ด้วย พันตำรวจเอกประสิทธิ์เปรมกมลนะครับผู้กำกับการสภ.เมืองชัยภูมินะฮะท่านอธิบายว่ากรณีเป่าเมาเนี่ย เป่าแอลกอฮอล์แล้วพบว่าเมาแล้วขับเนี่ยนะฮะ มันเป็นการจับคาด่านเป็นความผิดซึ่งหน้าแต่กรณีของผอ.โรงพยาบาลหนองบัวแดงเนี่ย เขามาแสดงตัวในภายหลังนะครับหลังจากที่ในที่เกิดเหตุก็ไม่ได้หนี แล้วมีข้อหาเมาแล้วขับที่ถูกแจ้งอยู่แล้วแล้วก็ต้องรอผลการตรวจเลือดด้วยนะครับก็เลยต้องปล่อยกลับไปก่อนนะฮะเพื่อรอแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนข้อหาทางอาญาคือขับรถโดยประมาทนะฮะ ก็ต้องรอ ใบแพทย์เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของคนเจ็บมาประกอบคดีนะครับ เรื่องเครื่องเป่าแอลกอฮอล์เสียเนี่ย ผู้กำกับการสภ.เมืองชัยภูมิยืนยันว่าไม่ได้เสียนะฮะ แค่แบตเตอรี่มันหมด แล้วที่บอกว่าใบแสดงผลวันเวลามันไม่ตรงกับวันจริงเนี่ยเรื่องนี้ยืนยันว่ายังไงก็ไม่มีผลต่อรูปคดี และไม่มีตำรวจสภ.เมืองชัยภูมินายไหนมีความสนิทสนมเป็นส่วนตัวกับผอ.โรงพยาบาลหนองบัวแดงด้วย
ก็เป็นไปตาม ขั้นตอนเหมือนกับ คดีอื่นทั่วไปนะครับไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นประดมอะไร อ๋อมันคนละส่วนครับอันนี้เป็นเรื่องของขับขี่และเกิดอุบัติเหตุนะแล้วก็ เราพนักงานตรวจไป เรียกแล้วก็เขาแสดงตัวเป็นผู้ขับขี่อันนี้มันคนละส่วนต่างกันก็ เป่าคาเรียกตรวจที่ จุดตรวจแล้วก็พบเห็นเป็นผู้กระทำผิดชัดเจนเลยตรงนั้นตอนนี้เขาก็แสดงตัวในภายหลังที่ไปที่เกิดเหตุนะเขาเป็นคนละส่วนกัน
มันระบุวันที่20เดือนที่แล้วนะครับพี่ อันเนี้ยมันจะมีผลต่อรูปคดีอะไรไหม
เอาไม่มีผลหรอกครับไม่มีปัญหานะครับเพราะส่วนหนึ่งเราก็ส่งไปเราเก็บ ส่งไปเก็บเพื่อส่งศูนย์ยุติแล้วครับ
ล่าสุดตำรวจแจ้ง3ข้อหากับผอ.โรงพยาบาลหนองบัวแดงนะครับก็คือขับรถขณะเมาสุรานะฮะ แล้วก็เรื่องขับรถประมาททำให้ เสียทรัพย์นะครับแล้วก็ขับรถประมาทจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็3 ข้อหาตอนนี้ก็แจ้งไปแล้วนะครับ
คือ ค่ะมันก็เกิดคำถามเยอะไงคะโอ้โหเป็นระดับผอ.เมาแล้วขับ
ครับ
กว่าจะเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์3ชั่วโมงกว่า ปล่อยให้ดื่มน้ำเปล่าดื่มนมเปรี้ยวไปปัสสาวะ เครื่องเป่าแบตหมดอีก
อืม
เครื่องเป่าขึ้นวันเวลาไม่ตรงอีก เป่าแล้วเป่าอีกปริมาณก็แตกต่างกันอีกคือมันหลายอย่างแล้วไหนจะมีเพื่อนมาโวยอีก
อืม
เพื่อนจะพาซวยนะเนี่ย
อ่า
มีเพื่อนมาโวยอีก แต่คุณผู้ชมคะก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี้ยผอ.โรงพยาบาลหนองบัวแดงไปดื่มไปกินกับใครที่ไหนยังไงเราลองย้อนไปดูสักหน่อยดีไหมคะก่อนจะเกิดเหตุค่ะนายแพทย์พุทธาผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวแดงกับเพื่อนไปดื่มกินที่ร้านเหล้า ริมถนนหมายเลข225ชัยภูมิบึงบรเพชรเขตอำเภอเมืองชัยภูมิค่ะ ตั้งแต่4 โมงเย็นค่ะ มีเพื่อนๆนั่งที่โต๊ะสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มดื่มทั้งเหล้าดื่มทั้งเบียร์ ตั้งแต่4 โมงเย็นนะคะ ออกจากร้าน4 ทุ่มกว่าๆดื่มกินกันอยู่6 ชั่วโมงได้ค่ะ หลังจากนั้นพอออกจากร้านไป นายแพทย์พุทธาผอ.โรงพยาบาลหนองบัวแดงขึ้นรถฟอร์จูเนอร์สีขาวออกมาจากร้าน เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยอสมท เลี้ยวซ้ายที่ซอยพรหมาวาสนิเวศ ขับไปอีก50 เมตรแล้วเบี่ยงออกซ้ายคือ เหมือนแบบเซออกซ้ายแบบเร็วเลยอะค่ะพุ่งเลยอะค่ะแล้วจังหวะนั้นก็คือทีมข่าวของไทยรัฐทีวีและอมรินทร์ทีวียืนกันอยู่หน้าร้านอาหารสั่งข้าวกินกันอยู่อะค่ะ แล้วโดนรถของผอ.โรงพยาบาลที่พุ่งชนแบบ อย่างแรงเลย ตั้งแต่ร้านเหล้าจนถึงจุดเกิดเหตุ ห่างกัน400เมตรนะคะ จากจุดเกิดเหตุไปบ้านผอ. 700เมตรค่ะ
ครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ทีมข่าวของเราขับรถมาที่จุดเกิดเหตุ ตอน 4 ทุ่ม 12 นะคะ คือไปหาข้าวกินกันนะคะทำงานกันเหนื่อยๆเนาะทีมข่าวก็ไปหาข้าวกิน หลังจากภาพนี้คุณผู้ชมผ่านไป1นาทีเองนะคะก็เกิดเรื่อง เพราะว่าตรงนี้คือ 4 ทุ่ม 12 นาที จังหวะรถ Fortuner สีขาวของผอ.พุ่งมาชนเวลาในกล้องวงจรปิดคือ 4 ทุ่ม 13 นาที เนี่ยได้ยินเสียงเห็นไหมคะผ่านไปแค่นาทีเดียวอะ ชนเสร็จแล้วไหลมาแบบนี้ คุณผู้ชมคะหลังจากเกิดเหตุผอ.ก็ลงจากรถถูกพาตัวไปนั่งอยู่แถวๆตรงที่เกิดเหตุนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็มีทีมคนใกล้ชิดอะไรของผอ.เขาก็มากันหลายคนเลย น้องเบิร์ตวิรยุทธ์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะคะได้คุยกับพนักงานที่ร้านอาหารตรงนี้ค่ะนางสาวนุชราพรอายุ27ปีเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้รถของผอ.พุ่งมาแบบไม่มีใครตั้งตัวได้ทันเลย ทีมข่าวกำลังเดินเข้าร้านกำลังยกมือไหว้สวัสดีเจ้าของร้านกันอยู่ คนที่โดนแบบหนักสุดคือน้องเอสผู้ช่วยช่างภาพอมรินทร์ทีวี คือน้องสลบนิ่งไปเลยนะคะ นิ่งไปกับพื้นเลย ยังดีที่ลูกค้าในร้านอาหารเป็นพยาบาลท่านหนึ่งค่ะพยาบาลสาวเข้ามาปฐมพยาบาลให้อย่างรวดเร็ว จนน้องเอส ฟื้นขึ้นมา ลูกค้าบางคนก็พยายามไปสกัดไม่ให้ผอ.หนีไป และที่ผ่านมาเห็นรถของผอ.ผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำก็เป็นเส้นทางเข้าบ้านและไม่ไกลจากร้านเหล้า
ยกมือหวัดดีแม่แล้วจังหวะนั้นคือรถผอค่ะไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่ว่ามาจากทางข้างหลังนี่แหละค่ะมาแล้วก็คือเหตุการณ์มันเกิดแบบเร็วมาก คือไม่มีคนเห็นเหตุการณ์จริงๆหรอกแต่ว่าคือเห็นอีกทีก็คือลูกค้านอนอยู่กับพื้นแล้ว แล้วคือทุกอย่างก็แตกกระจายส้มตำอะไรก็แตกกระจายหมดเลยค่ะทั้งขวดเบียร์ทั้งเบียร์ที่อยู่บนโต๊ะร่วงหมดเลยค่ะทุกคนในร้านตกใจกันหมดเลยค่ะแล้วก็ออกมาดูค่ะ แล้วก็มีคนวิ่งไปตามแล้วก็มีหนูแหละวิ่งไปถ่ายรูปรถเขาไว้ค่ะ
แต่เขาก็ไม่ได้หนีไป
ไม่ได้หนีค่ะ
เจ้าของร้านอาหารให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะนางสำรวยค่ะบอกว่าโต๊ะเก้าอี้ที่หน้าร้านถูกรถชนจนเละเลย ป้ายร้านก็ถูกรถเฉี่ยวจนหลุดออกมาเลย ก็ร้านพังอะค่ะ เบียร์กระป๋องอีก3ลัง เหมือนถูกทับอะถูกเหยียบอะค่ะ ขายไม่ได้ละความเสียหายเป็นหมื่นนะคะ ก็เลยฝากผ่านทีมข่าวของเราว่าผอ.ก็ต้องมารับผิดชอบในส่วนนี้ด้วย
นอกจากคนเจ็บ2คนแล้วเนี่ยต้องมารับผิดชอบร้านเขาด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่รู้วันนี้ก็เปิดร้านได้หรือเปล่าก็เสียรายได้อีก
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้ประเด็นที่ มีผู้นำนมเปรี้ยวมาให้ผอ.โรงพยาบาลดื่ม ระหว่างรอการเป่าเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย ทั้งที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ที่โรงพักเนี่ยนะฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เจอแล้วนะฮะ ใครที่เป็นห่วงเป็นใย ซื้อนมเปรี้ยวมาให้ผอ.นะฮะกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับตอนที่เกิดเหตุตอนเกิดรถชนเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ 4:13 น.เมื่อวานนี้ตามเวลาในกล้องนะฮะ จะเห็นว่าตอน 4:35 มี มอเตอร์ไซค์คันนี้มา ปุ๊บนมเปรี้ยวมาแล้ว
เอานมเปรี้ยวมาเยอะเลยนะในถุงเหมือนหลายขวดด้วยค่ะพี่อุ๋ย
ก็ไปเปิดเจอที่ไหนมาอะไรยังไงพอรู้นี่รีบมาเลยเหรอพอรู้นี่รีบมาเลย
โอ้
อันนี้มาช่วยหรือมาซ้ำ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อ
เดี๋ยวมาตามต่อค่ะ